สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องน้องขุนทองชวนเล่นนะครับวันนี้เราก็จะมา ลองเล่นบูมเมอแรงนั้นเราไปเจออยู่คลิปหนึ่งแล้วเราก็ไปลองทำมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่วิธีการปาของเราด้วยว่าจะออกมายังไงนะ เดี๋ยวเราจะพาพี่กัดมาให้พี่กัดลองปาดูโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เอาพี่กัดลองปาดู แปลว
ไม่เห็นกล้องจับไม่ทัน
มันต้องมีเทคนิคในการปานะมันต้องสะบัดข้อมือประมาณ นี้ แต่ ในคลิปเขาแบบปาเก่งมากเลย เอาน้องขุนทองปาเร็ว เห็นไหม เริ่มกลับมาแล้วเห็นไหมเริ่มกลับมาแล้ว
เออ
นี่นะ โอ้โห นี่ โฟกัสก็ต้องมันมีเทคนิคนะมันต้องเขาบอกว่าในคลิปเขาบอกว่าให้ดัดเข้ามาแบบนี้ก่อน ให้ดัดเข้ามา มันจะได้พอตรงนั้นมันจะได้หมุนกลับมา เราลองดูนะ
เอา <laughs> พี่กัดเกลียดแล้วครับปาไม่ได้ครับ เอ้ย เอ้ย
เห็นไหมเห็นไหม นี่
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนเป็นเล่นของออกกำลังกายแทนแล้วครับ
เปลี่ยนไปเล่นอันนู้นแล้วนะครับ ขุนทอง
เล่นอันนี้ง่ายกว่า
อันนี้น้องขุนทองทำอะไรครับ
โอ้ย เขาต้องปาแบบเบาๆสั้นๆน่ะ
น่าจะ นี่ประมาณนี้นะครับ
สองสาม เอ
เย้อุ้ย
้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาอีกเอาอีกเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสามเร็ว
โอ้โห
โอ้ยหนึ่งสองสาม
โอ้โห
หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสอง สามหนึ่ง สองสาม
ปลาไม่เป็นนะ
หนึ่งสอง
ปลาเป็นอยู่คนเดียว
เร็ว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  สอง สอง 3 1 2 3ทำไมตัวเองไม่ปาตัวเองถืออยู่ ไปไหน โอ้ย ขุนทองไปไหน
ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้องขุนทองชวนเล่นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ bye bye นู่นน้องขุนทองอยู่นู่น
bye bye เร็ว
ขุนทอง bye bye ก่อนเร็ว bye bye เร็ว bye bye
<laughs> bye bye